คลิปนี้นะคะเป็นคลิปวิเคราะห์ดวงของลัคนาราศีกันย์เดือนสิงหาคมรอติดตามค่ะ คลิปนี้สนับสนุนโดยบริษัท KN Inter บรรจุภัณฑ์รับผลิตกล่องลูกฟูกตามแบบตามขนาด ตัดตามไซส์ยังไงก็ถูกกว่า สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนสิงหาคม 2568 นะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนสิงหาคมนะคะ ต้องบอกก่อนว่าดาวตัวตนของคุณไปอยู่ในตำแหน่งโชคลาภนะคะ และมีการติดต่อสื่อสารเจรจาพูดคุยประสานงานต่างๆได้ดีนะคะ ใครที่เป็นเซลล์เป็นพนักงานขายของอะไรแบบนี้หรือแม้กระทั่งทำอาชีพอื่นก็ตามหรือเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็ถือว่าการติดต่อเจรจาสื่อสารเนี่ยไปในทิศทางที่ดีนะคะ รวมถึงเรื่องของการงานด้วยนะ ก็มีความสำเร็จในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ คือพูดง่ายๆถ้าเกิดใครทำงานนะคะ ด้านที่ต้องมีการพูดคุยเจรจาอยู่แล้ว อันนี้ก็ส่งผลดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าโอ๊ยไม่ได้คุยอะไรกับใครเลยพยายามหน่อยนะ พยายามติดต่อสื่อสารพูดคุยเจรจาไว้นะคะ ก็จะส่งผลดีกับดวงนะคะสำหรับในเรื่องของการงานนะ การงานและดาวตัวตนมันคืออันเดียวกันเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ การงานก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่นะคะ แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ดาวการงานและดาวตัวคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเลยนะคะ ในเรื่องในช่วงประมาณนะ 25 สิงหาคมนะคะ อาจจะมีการพูดคุยเจรจาติดต่อประสานงานในเรื่องของงานที่มีการโยกย้ายปรับเปลี่ยน หรือเราอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานอะไรแบบนี้เป็นต้นนะ ก็อาจจะต้องรอจังหวะหน่อยนะคะ ในช่วงนี้อาจจะต้องมีเรื่องของการพูดคุยเจรจาติดต่อประสานงานค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องของงานที่มีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนแปลง บางท่านบอกโอ๊ยไม่ได้คิดจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือแบบย้ายงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องมีการขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดาวการงานถ้าเกิดใครทำงานด้านต่างประเทศถือว่าดีนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติ ต่างประเทศต่างภาษา อันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะ เพราะอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานของคุณนะคะ ส่งผลให้ตัวคุณเองเนี่ยต้องขยับปรับเปลี่ยนไปในตำแหน่งงานที่คุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะ มาในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ดาวการเงิน ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกันนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้ถือว่ามีความสำเร็จที่ดีนะคะ ดาวการเงินนะ ถือว่ามีความสำเร็จที่ดีนะ มีการ ติดต่อประสานงานอะไรก็ตามนะ แต่ส่งผลดีกับเรื่องของรายได้เรื่องของการเงินนะคะ พอมาในเดือนสิงหากันบ้างนะคะ ในเดือนสิงหาเนี่ย จริงๆดาวการเงินเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่กรกฎามาแล้วนะคะมันย้าย 27 กรกฎานะคะ พอมาถึงวันนี้ นะคะ ช่วงต้นเดือนเนี่ย ดาวการเงินยังมีความสำเร็จที่ดีอยู่นะคะ พอสักประมาณปลายเดือนก็คือ 22 สิงหาคมเนี่ย ดาวการเงินไปอยู่ในตำแหน่งของการร่วมงานประสานงานติดต่อพูดคุยเจรจาสื่อสารนั่นแหละนะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้บางคนนะคะ ที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับ บริษัทไม่ได้เป็นลูกจ้างไม่ได้เป็นพนักงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะมีการดีลการพูดคุยเจรจาในเรื่องของการตัดสินใจลงทุน หรือแม้กระทั่งบางคนนะคะ อาจจะมีการ ใช้เงินที่เกี่ยวข้องกับการซื้อรถซื้อบ้านอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะ ดาวการเงินก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะสำหรับเดือนนี้ยังไม่น่าห่วงอะไร นะคะ ยังไม่น่าห่วงอะไรเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะ รายได้การเงินยังฉลุยอยู่นะคะ เพราะเดี๋ยวดาวขยับออกไปอีกก็ยังดีอีกนะคะ ทีนี้เนี่ยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันต้องบอกก่อนว่า ไปในจุดทิศทางที่มันไม่ได้แย่นะ ไปในจุดทิศทางที่มันยังดีอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องให้คิดเกี่ยวกับคนที่เราร่วมงานด้วยนะคะ เกี่ยวกับการทำอะไรใหม่ๆนะ เกี่ยวกับการประสานงานติดต่อสื่อสาร แต่ทุกอย่างผ่านไปได้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะ ในช่วงสักประมาณ วันที่ 24 นะ ขยับนิดนึง วันที่ 24 สิงหานะคะ ชาวลัคนาราศีกันเนี่ย อาจจะติดปัญหากับการทำอะไรใหม่ๆหน่อยนะคะ <coughs> อาจจะติดปัญหากับการทำอะไรใหม่ๆ หรือการแก้ปัญหาให้กับคนอายุน้อยกว่า นะคะ อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างกับคนอายุน้อยกว่า ในเรื่องของคำพูดนะคะ ก็ ใจเย็นๆหน่อยละกันหลังวันที่ 24 สิงหานะคะ ใจเย็นหน่อย เพราะว่าดาวมันมีในเรื่องของการกระทบกระทั่งในเรื่องของความคิดที่มันไม่ตรงกันนะคะ ก็ระมัดระวังไว้สักนิดนึงนะ จดโน้ตไว้ว่าหลัง 24 สิงหาต้องพูดให้น้อยลงนะคะ เพราะว่ามันอาจจะส่งผลเสียกับคุณนะคะ ภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ โทษค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์สลับมั่วแล้วนะคะ ก็ภาพรวมการเงินดี อันนี้ก็ไม่ได้น่าห่วงอะไรนะคะ มีช่วงปลายๆเดือนหน่อยนะคะ ที่อาจจะมีปัญหาติดขัดสะดุดอะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ